สาวญี่ปุ่นมาเที่ยวประเทศไทยแล้วเกิดติดใจร้านอาหารข้างทางนะ เป็นร้านอาหารที่ชื่อว่าบุฟเฟ่50 บาท ร้านนี้ตั้งอยู่แถวแถวสวนลุมพินี แค่ 50 บาทนี่สามารถทานอาหารได้มากเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่ต้องการเลย ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โดยไม่มีการจำกัดเวลาด้วย คุณสามารถรับประทานข้าวเครื่องเคียงและซุปได้มากเท่าที่คุณต้องการ นอกจากนี้แล้วยังสามารถเลือกระหว่างข้าวขาวหรือข้าวผัดได้ด้วยนะ มีอาหารให้เลือกมากกว่า 10 ประเภท สาวญี่ปุ่นเขาก็ชอบใหญ่เลยครับ เขาก็ลองกินเลย สาวญี่ปุ่นคนนี้เขาก็เลือกที่จะกินผัดกระเพราแกงฟักทองไก่แบบนี้ครับ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอีดากซังนะครับ สาวญี่ปุ่น มาจากช่อง YouTube ของเธอนะชื่อแปลกมากเลยก็คือช่องอีดาซังกินข้าวอยู่ตลอดเวลา แล้วหลาย ๆ คลิปของเธอนะครับ โอ้โห อาหารไทยนี่เพียบเลยคือมาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็ตระเวนกินที่นั่นที่นี่หลากหลายมากแล้วก็มาทำคลิป เธอบอกว่าอาหารไทยเหล่านี้นะถือว่าเป็นอาหารคุณภาพสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าไปกินที่ญี่ปุ่นเนี่ยตกจานหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า 1,000 เยน แต่ในประเทศไทยนี่ 50 บาทกินเท่าไหร่ก็ได้นะจนกว่าจะจุก แต่ว่าตอนนี้ค่าเงินญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะผันผวนไปมานะ ยังไม่ต้องตีค่าเงินญี่ปุ่นหรอก เธอยังบอกอีกด้วยว่าถ้าเกิดมีบุฟเฟ่ร้านไหนในประเทศไทยที่ถูกกว่านี้บอกเธอด้วยเธอจะไปลองกิน ตอนแรกเลยนะอีดาซังเขาก็มาที่สวนสาธารณะข้างสวนลุมพินีครับ เธอบอกว่าโอ้สวนสาธารณะไทยใหญ่มากๆ พอๆกับสวนสาธารณะโยโยกิ หรือสวนสาธารณะชินจูกุเกียวเอ็นในโตเกียวที่ประเทศญี่ปุ่นเลย ตอนนี้เราอยู่ที่แผงขายอาหารข้างสวนลุมพินี ร้านอาหารมีชื่อว่าลุมพินีบุฟเฟ่50 บาท ไปถึงร้านตอนประมาณ4โมงเช้าก็เริ่มมีลูกค้าแล้วล่ะครับ แต่ละคนก็เลือกตักกับข้าวที่เป็นแนวบุฟเฟ่นะ ตามถาดต่างๆ แบบเงียบๆ คือคนไทยเขาถือกันใช่ไหมล่ะเวลากินข้าวกินอะไรเนี่ยอย่าส่งเสียงดังประมาณนี้ครับ พอเดินดูตามถาดต่างๆ ก็อยากจะกินทุกอย่าง แต่ว่าก็ใส่จานได้ไม่หมดก็เลยอ่ะต้องเลือกกินทีละ 2-3 อย่างก่อนตักใส่จานเอา พอตักใส่จานมานั่งบนโต๊ะก็เจออันนึงมันเป็นเหมือนกับหูหมูนะครับ เป็นผัดหูหมูอะไรประมาณนี้ เขาก็เคี่ยๆดู ไม่เคยเห็นน่าจะไม่เคยกินด้วยอ่ะสุดท้ายก็กินแล้วก็บอกว่ามันอร่อยนั่นแหละ มีเนื้อสัมผัสที่อวบอิ่มเนื้อนุ่มและอร่อย ก็บรรยายซะน่ากินเลยนะ แต่ว่าสำหรับชาวต่างชาตินะครับ ส่วนที่เกี่ยวกับใบหน้าของหมูเนี่ยเขาเรียกว่าสัตว์ประหลาดกัน หน้ากากหมูอะไรเงี้ยนะเขากลัว เคยมีฝรั่งคนหนึ่งเขาเดินหลงเข้าไปในเขียงหมู แล้วก็เจอร้านเขียงหมูที่เอาหน้ากากหมูเนี่ยวางโชว์ไว้ ขวัญผวาเลยอะหวาดกลัวมาก ถึงขั้นที่แบบว่าชิบเป๋งคนไทยกินมันได้ยังไงวะอะไรแบบนั้นเลยครับ อ่ะทีนี้ต่อมาเขาก็เขี่ยไปเจอ เหมือนกับเป็นผัดปลาแบบเนี้ยนะเขาเรียกว่าปลาซึคุตานิ ก็กินได้ดูเหมือนว่าจะชอบอยู่เหมือนกันอีดาซังเนี่ย หลังจากนั้นก็กินนั่นกินนี่แล้วก็ชมนั่นชมนี่ตลอดเลยจนไม่รู้ว่าอันไหนอร่อยไม่อร่อยนะเพราะเขาบอกว่าอร่อยทุกอย่าง แต่ก็มักจะมีคำว่ามันหวานนิดหน่อยอะไรผสมมาด้วยทุกครั้งก็คือน่าจะบอกว่ากับข้าวไทยมันค่อนข้างหวานแบบนี้หรือเปล่า ผัดหน่อไม้ก็อร่อยผัดถั่วงอกก็อร่อยนะแล้วก็บรรยายมาเป็นฉากๆเลยเหมือนอย่างในการ์ตูนญี่ปุ่นเกี่ยวกับทำอาหารแบบนี้ครับ ทีนี้ก็กินหมดไปแล้วต่อมารอบที่2จานที่2อีกทีนี้ไปตักมาเป็นพวกผัดหมี่พวกกระเพราเครื่องในอะไรแบบนี้ตักมาแบบล้นๆน่ะติดใจมากดูเหมือนว่าจะเล็งเอาไว้แล้วล่ะแต่ว่ารอบแรกเอามาไม่ได้เพราะว่ามันเต็มจานแล้วทีนี้เธอก็ไปตักมาอีกรอบหนึ่งและทีนี้ก็เจอผัดหมี่เนี่ยนะที่ตักมาเธอก็สงสัยว่าเอ๊ะผัดหมี่เนี่ยถ้าในญี่ปุ่นมันจะตกอยู่ประมาณ200บาทนะปริมาณที่ตักมาในจานเนี่ย แต่คนไทยขายได้ยังไงแบบบุฟเฟ่50บาทมันจะได้กำไรไหมจะขาดทุนหรือเปล่าเขาก็สงสัยกันครับ ทีนี้ก็มากินผัดกระเพรานะโอ้โหติดใจมากดูเหมือนว่าจะชอบที่สุดในบรรดาทั้งหมดเลย แต่อันดับหนึ่งที่น่าจะทำให้อีดะซังเขาอึ้งได้เนี่ยน่าจะเป็นแนวใบโหระพานะเธอก็ชื่นชมใบโหระพาใหญ่เลยว่ามันหอมมาก พอกินเสร็จแล้วก็มาต่อรอบที่3โอ้โหผู้หญิงตัวเล็กๆกินได้มากขนาดนี้เลยเขาอยากลองกินเขาเล็งมานานแล้วเหมือนกันเป็นแกงฟักทองไก่ ไม่ธรรมดาเลยครับสำหรับอีดาซังสาวญี่ปุ่นคนนี้กินบุฟเฟ่ได้3จานจุกๆผมนี่จานเดียวก็แทบจะไม่ไหวแล้วถ้าตักมาขนาดนั้น ทีนี้ก็มาดูทางด้านความเห็นบ้างมีทั้งคนไทยแล้วก็คนญี่ปุ่นเลยอ่ะคนแรกเขาบอกว่า แค่นั่งดูคนญี่ปุ่นกินอาหารไทยเนี่ยก็รู้สึกสนุกและมีความสุขแล้ว ขอบคุณที่เปิดใจชิมอาหารรสชาติหลากหลายของคนไทย ดูคุณเป็นคนที่กินอะไรก็อร่อยไปหมดเลยดีใจด้วยอาหารไทยบางอย่างก็ไม่ถูกลิ้นคนต่างชาติ อีดาซังก็มาตอบกลับนะบอกว่าชาวต่างชาติหลายๆคนนะไม่ชอบกลิ่นน้ำปลาแต่ว่าฉันนะชอบกลิ่นน้ำปลามากเลยแต่ว่าฉันเป็นชาวต่างชาตินะแปลกจัง คนต่อมาบอกว่าสมัยก่อนน่ะขายอยู่ข้างๆรั้วเลยแรกๆคนไทยเป็นคนทำสะอาดน่ากินมาก แต่พอจ้างลูกจ้างเขมรมาทำเท่านั้นละไม่สะอาดผักต่างๆก็หั่นแล้วไม่ล้างพอหั่นไก่หั่นกุ้งปลาอะไรก็แล้วแต่ก็จะวางไว้ข้างล่างตรงพื้นตัวตะกรวด น่าจะหมายถึงตัวแลนตัวเงินตัวทองอะนะยื่นหัวจากในรั้วมากินกับอีกาก็มาแย่งกินเหมือนกันผมก็เลยเลิกกินร้านนั้น หลังจากนั้นต่อมาเนี่ยทั้งลุมพินีเขาจัดระเบียบร้านค้าร้านขายให้มารวมกันแต่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยเป็นคนไทยหรือคนเขมรนะที่มาเปิดร้านน่ะ เจ้าของแล้วก็คนทำอาหารนี่ไม่รู้เลยว่าสัญชาติไหนหวังว่าทางสวนลุมจะจัดระเบียบแล้วให้มันสะอาดกว่านี้คนไทยเนี่ยควรจะเป็นเจ้าของร้านเองแล้วก็ปรุงอาหารเอง ความเห็นคนต่อมาบอกว่าร้านข้าวแกงแถวสวนลุมพินี มักมีท่องเที่ยวต่างชาติมารีวิวหลายคน ก็เลยทำให้อาหารไทยแบบข้าวแกงที่คนไทยมองว่าเป็นอาหารแบบธรรมดาที่คนไทยคุ้นเคยเนี่ย กลายเป็นที่รู้จักกันในหมู่นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวแนวแบกกระเป๋าเนี่ยน่าจะถูกใจเพราะว่าหากินได้ง่ายราคาถูก หลายๆคนเขาก็เตือนอีดาซังนะว่าใส่น้ำปลาเยอะเกินไปหรือเปล่าหมายถึงพริกน้ำปลานะครับ ใส่น้อยๆแค่พอทานก็พอแล้วใส่เยอะมันจะเค็มเกินไป อีดาซังก็มาตอบกลับว่ามันเป็นครั้งแรกเลยที่ฉันกินแกงผักบุ้งแล้วมันอร่อยมาก ฉันก็เลยเผลอเติมน้ำปลามากไปหน่อย ความเห็นต่อมาเป็นชาวญี่ปุ่นบอกว่า ฉันสนใจขนมท้องถิ่นในประเทศไทยมากที่เป็นขนมแนวราคาถูก ช่วยรีวิวให้ดูหน่อยได้ไหมอยากจะดู คนต่อมาก็พูดถึงเรื่องน้ำปลาอีกนะครับ ก็บอกว่าพริกน้ำปลาแต่ละร้านเนี่ยมีส่วนผสมไม่เหมือนกัน บางร้านมีแค่พริกกับน้ำปลา บางร้านมีเพิ่มมะนาวหรือน้ำตาลลงไปด้วย รสชาติของพริกน้ำปลาแต่ละร้านเนี่ยก็เลยไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ ความเห็นคนต่อมาบอกว่ากะเพราที่อร่อยเนี่ยจะต้องกินหลังจากทำไม่เกิน 5 นาที เชื่อเถอะว่าความเผ็ดจะทำให้อะดรีนาลีนหลั่งจากต่อมใต้สมองที่เปรียบเทียบระหว่างความตายกับความอร่อย มันอยู่ห่างกันแค่1มิลลิเมตรอะไรเนี่ยพูดถึงอะไรงง อ่ะขอให้มีความสุขในประเทศไทยขอบคุณที่มาเยี่ยมบ้านฉัน ฉันรักพวกคุณทุกคน ทีนี้ก็เป็นความเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เขาบอกว่า คุณทานเก่งมากเลย ผมเห็นคนไทยหลายคนเนี่ยตกใจเวลาที่คุณใส่น้ำปลา ปกติคนไทยจะไม่ใส่เยอะขนาดนั้น แต่ก็เข้าใจได้ว่าพอเวลาเจอรสชาติใหม่ๆที่เราชอบ เราก็อยากจะทานเยอะๆเหมือนกัน ปกติคนญี่ปุ่นชอบทานปลาอยู่แล้ว น้ำปลาก็น่าจะอร่อยถูกปากแน่เลย ผมแนะนำน้ำปลาตราหอยเป๋าฮื้อหอมดีครับ คลุกกินกับข้าวก็อร่อย มีโอกาสลองทานดูนะครับ เผื่อจะถูกปาก อีดาซังก็อาจจะไปหาลองซื้อกินก็ได้มั้งไม่รู้ แต่ผมน่ะชอบน้ำปลาตาหน่อไม้นะ หาซื้อยากอยู่เดี๋ยวนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ